เอกลักษณ์ของเรือนไทยภาคใต้ถูกดีไซน์ใหม่ เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาเก็บเกี่ยวเรื่องเล่ายามเดินทาง บนหาดไม้ขาวแห่งนี้ และผู้ถ่ายทอดเรื่องราวที่มีอยู่ในลากูนพูลวิลล่าขนาดใหญ่ได้เป็นอย่างดี คือเธอคนนี้ครับ คุณเกต Sales and พี อาร์ Coordinator แห่งอนันตราภูเก็ตวิลล่าครับ คุณเกตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณก้อง
ขอต้อนรับเข้าสู่ Seven Heaven ครับ
ขอต้อนรับสู่อนันตราภูเก็ตวิลล่าค่ะ
ครับ ทราบมาว่าที่นี่มีเรื่องเล่ามีประสบการณ์มากมายของภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ
ของหาดไม้ขาว
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลากูนพูลวิลล่าเป็นหนึ่งใน room type หนึ่งที่อนันตราภูเก็ตวิลล่าค่ะ
ครับ
ซึ่งอนันตราภูเก็ตวิลล่าห้องทั้งหมดของเรานะคะ ก็จะเป็นพูลวิลล่าสระว่ายน้ำส่วนตัวแบบที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ครับ เป็นสระว่ายน้ำที่ใหญ่มากนะครับ
ใช่ค่ะ สามสิบสาม ตารางเมตร ซึ่งสามารถลงไปว่ายไปกับหลายคนได้ทีเดียวเลยค่ะ
ครับ รายการของเรา Seven Heaven Chase the Unexpected คิดว่าห้องนี้มีอะไรที่
ค่ะ
unexpected ไหมครับ
แน่นอนค่ะคุณก้อง เดี๋ยวเกดพาไปชมเลย เป็นไงคะ สัมผัสประสบการณ์ของห้องนอนของเรา
ผมเข้ามาถึงนี่คุณเกดไม่ทราบว่าจุดกลิ่นอะไรไว้หอมจังเลยแล้วก็มีเสียงเพลงเบาๆเป็นประสบการณ์ที่ดี
ค่ะเป็นกลิ่นตะไคร้กลิ่นของอนันตราของเราที่จุดให้แขกเวลาที่เข้ามาพักมาถึงจะได้สัมผัสกับการรู้สึกต้อนรับอันอบอุ่นของเราค่ะ
ครับ
จากตรงนี้นะคะคุณก้องห้องนอนของเราเราก็จะมีสระว่ายน้ำที่สามารถที่จะกระโดดลงไปได้ทันที แล้วก็มีลากูนวิวที่มีความเป็นธรรมชาติพร้อมกับต้นมะพร้าว มีต้นไม้นานาชนิดที่ให้แขกรู้สึกมีความสบาย ความร่มรื่น
ครับ
ลมธรรมชาติและความเป็นธรรมชาติของที่นี่ค่ะ
อ๋อ และนี่คือความพิเศษของหาดไม้ขาวที่เขาว่ากันว่าเราเป็นที่ที่สมบูรณ์ที่สุดที่หนึ่งของภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
สมบูรณ์ขนาดมีเต่ามาวางไข่ที่นี่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ ช่วงเดือนพฤศจิกาค่ะ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ เราก็จะมีเต่าทะเลมาวางไข่บนหาดไม้ขาว พอสักประมาณช่วงเดือนมีนา พอเต่าโตขึ้นแข็งแรงขึ้นที่จะกลับสู่ทะเลเนี่ย เราก็จะปล่อยเต่ามีการปล่อยเต่าทุกๆปีทางอันตราก็ได้สนับสนุนส่วนนี้ด้วยค่ะ
ครับ เนี่ยความรู้สึกผมตอนนี้นะครับ มันมีลมเย็นๆ มีกลิ่นอากาศที่บริสุทธิ์เนี่ยอยาก่จะสูดลมหายใจลึกๆสัมผัสได้ถึงแบบว่าธรรมชาติของไม้ขาวจริงๆครับ
ค่ะใช่ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะอย่างนี้หรือเปล่าครับ จึงทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางของคู่รักทั่วโลกที่เดินทางมาจากทั่วทุกมุมโลก
แน่นอนที่สุด ค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะ อ่างอาบน้ำ
ต้องถามคุณเกศทำไมเวลาผู้หญิงมาที่แบบว่าเห็นอะไรที่เป็นกระจกใหญ่ๆในห้องน้ำเนี่ยแล้วเขาจะชอบต้องถามคุณเกศฐานะคุณเกศเป็นผู้หญิงนะครับ
ค่ะ ผู้หญิงอะเนาะก็อยากจะดูอยากจะเช็คสำรวจตลอดเวลาสวยหรือยังพร้อมหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คุณก้อง ชอบดูเหมือนกันไหมคะ
โอ้โห ชอบมากที่สุดเลยตัวเอง อะไรจะพิเศษไปกว่าการได้แช่น้ำอุ่นท่ามกลางแสงดาว
ใช่ค่ะ
และมีกลิ่นไอของจากลากูนเข้ามา
ใช่ค่ะมองไปด้านนี้ก็จะเห็นลากูนวิวเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เป็นห้องที่ปิดตายหรือว่าเป็นอะไรมีลมทะเลพัดเข้ามาตลอดเวลา
ครับจากมุมนี้ไปก็จะเห็นตรงนั้นเป็น
เป็นตัวมินิบาร์แล้วก็เป็นศาลาในบ้านค่ะเพื่อที่จะเป็นพื้นที่ใช้สอยอยากจะทานข้าวอยากจะมี
ครับ
massage ในห้องอยากจะมีอะไรก็สามารถเป็น service ตรงนี้ได้ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะคุณก้องก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของอนันตราภูเก็ต เนื่องจากเมื่อก่อนเนี้ยคนไทยเนี่ยก็จะชอบปลูกบ้านริมน้ำริมทะเล
อืม
แขกที่มาพักเนี่ยค่ะก็จะได้กลิ่นอายของความเป็นธรรมชาติ พร้อมกับกลิ่นอายความเป็นไทย ที่เราพยายามที่จะรักษาความเป็นธรรมชาติและความเป็นไทย โดยที่ปลูกบ้านริมน้ำมีลากูนที่ทอดผ่านตัวรีสอร์ทไปตลอดแนวจนถึงตัวด้านหน้าเลยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของศาลาที่เป็นศาลาพูลวิลล่าที่เป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจากตัววิลล่าที่มีสะพานทอดมาจากตัวห้องพักนะคะ
ครับ
ตรงนี้แขกที่มาพักนี้นะคะก็จะสามารถ มีเขาเรียกว่า dining by design เป็น signature ของที่นี่ ซึ่งเราจะมีการ decoration แล้วก็เป็น set menu เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความโรแมนติกในส่วนของตรงนี้ หรือถ้าแขกท่านใดนะคะ อยากจะมีสปาในวิลล่าพร้อมกันสองท่านเนี่ยตรงนี้ก็สามารถจัดให้ได้เหมือนกันค่ะ มีแค่ สิบเอ็ด ห้องเท่านั้นค่ะสำหรับตัวห้องศาลาพูลวิลล่า
และ Seventh Heaven ก็มาสัมผัสประสบการณ์หนึ่งในสิบเอ็ด
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ในความรู้สึกสบายลมเย็นมีเสียงนกร้องแมลงร้องเพลงผมก็ได้ยินนะ
ค่ะ
ช่วงหน้าเสียงคลื่นจากทะเล เปลวไฟจากมื้อค่ำของคุณ จะลงตัวที่สุดกับเกลือที่เดินทางมาจากทั่วโลก ที่นี่ Sea Fire Salt